เกมอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงน่าสนใจเลย
บอกตำรวจไม่มีน้ำใจ
ให้ได้คะแนน ห้าดาวเต็มไปเลย
ทำไมตำรวจไม่มีน้ำใจ
เดี๋ยวเล่นก่อน
แล้วพาไปตำรวจบอกถ้าเกิดคุณมาลงมาทางนี้ เดี๋ยว ไม่ใช่ไหม บอกพาไปโรงพักต้องเสียค่าปรับเลยนะ
เกมนี้มีตั้งแต่ปีสอง
คืออันนี้เป็นคลิปที่ทางตำรวจจราจรเนี่ยถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
เก้าเลย
กระบะส่งของคันนี้นะจอดริมถนนที่
อานุภาพพ่อขุนรามคำแหง
สังเกตให้ดีในคลิปเนี่ยมีป้ายห้ามจอดนะฮะ
อาณาจักรสุโขทัย
หนุ่มคนขับนะฮะพ่อหนุ่มคนนี้นี่
พุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า
มากันสองสามคนป้ายห้ามจอดตรงนี้นะฮะ
พ่อขุนราม
คือพอมาแล้วเห็นตำรวจยกล้อนี่แบบ
พ่อขุนรามทรงมีพระชันษา
โอ้โหด่าตำรวจใหญ่เลย
สิบเก้าปี
นี่ฮะตำรวจต้องขอกำลังเสริมนะฮะ
พระองค์ได้เสด็จตามพระบิดาไปยังขุนศึกสามชนเมือง
เพราะเขาไม่หยุดโวยวาย คือล็อกล้ออย่างนี้คุณต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
เจ้าเมืองฉอด
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะมาไขที่ล็อกล้อให้ คือโวยวายเอะโวยวายสุดท้ายเนี่ย ต้องขอกำลังเสริมมาแล้วก็ จับหนุ่มหัวร้อนคนนี้ใส่กุญแจมือนะฮะ ดูนะฮะ เห็นไหมถูกใส่กุญแจมือนะฮะ ช่วงที่เขากำลังพยายามเคลียร์ เดี๋ยวฟัง
อืมขุนสามชนเจ้าเมืองฉก เหล่านี้มันได้กำลังยกทัพมาถึงเมืองตากแล้วพ่อขุนศรีอินทราทิต <coughs> พ่อขุนศรีอินทราทิตทหารจงเตรียมกำลังไพร่พลของเราให้พร้อม เราจะออกไปสู้กับมันราม เสด็จพ่อลูกปีนี้ลูกอายุครบสิบเจ็ดปีแล้ว วันศึกครานี้ลูกของ อาสาไป ออกรบแทนพระองค์เองพะยะค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิต อืมไว้เจ้าก็กำลังเหมาะแก่การ ออกไปเห็นศึกสงครามจริงๆ จริงสักครั้งสมัยก่อนข้าร่วมรบกับฝ่ามือตอนอายุเท่าเจ้านี้แหละ <coughs> พ่อขุนศรีอินทราทิต ถ้าเจ้าต้องการเช่นนั้นข้าจะตามใจก็แล้วกัน พ่อขุนศรีอินทราทิตระวังตัวด้วยละลวกข้า ลาม รูด ลูกรูด ลูกจัก นำชัยชนะมาถวายแก่พระองค์ท่านพระเจ้าข้า
ก็ไม่ได้อยู่ดีทุกคนก็ต้องเหมือนกันหมด
ยังไงก็ เหมือนกันหมดนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการเลี้ยงดู
โอ้โห วัชชาเอ็กซีน
ไม่ เยือนด้วยแต่ไม่เกี่ยวกับเสื้อหรอก
ไม่เกี่ยวค่ะ
<laughs> ลิงดูดเลือดปรากฏตัว
จากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ นี่เลยชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นจุด
โจมตีแบบท่าพิเศษ
มีป้ายจอดระบุชัดเจน ว่าจุดจอดล้อ ห้ามจอด แต่หนุ่มคนนี้ก็มา พอมาถึงแล้วก็โวยวาย
แค่นี้แหละ